ตัวบินเยอะนะ เนี่ยมันต่อหัวเสือหรือเปล่าดิ
ต่อหัวเสือได้ไหมพี่
ไม่ใช่ต่อหลุมหรอกเป็นต่อหัวเสือนี่แหละแต่มันเข้ามาทำรังในโพรง ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวมันเกาะดิน
ต้องใส่ชุดแล้วเข้าไป
อืมใช่ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าหลังเลยเอ๊ะเดิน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  เดิน
อ่ะดูสิ
อ๋อมีมีตัวเข้าไปข้างในเหมือนกันแต่ไม่รู้เอาดินหรือเอาอะไร
ไอตัวที่อยู่ข้างข้างข้างนอกนั่นคือมันจะยังไง มันจะมาเอาดินออกหรือว่ายังไง
เหมือนกับเอาดิน
หรือว่าเอาดินเข้าไปสร้างหลัง
มันมันไม่เอาดินไปสร้างรังมันมีแต่จะเอาดินออก
อืม ไม่แต่ว่ามันมันน่าจะเป็นตอหัวเสือ
อืม
มันไม่ใช่ตอหลุมหรอก แต่ว่ามันมาแตะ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 หน่อยนึงอ่ะดูสิอ่ะพยายามสังเกตดูสิมันไม่ได้คาบอะไรเข้ามานะ
ไม่ได้คาบอะไรมาอืม
แต่ตัวใหญ่
ใหญ่ เราไปคนละทิศละทางเหมือนไปหากินนะแต่จริงไม่ไม่ได้หาไม่ได้คาบอะไรมา
อืม นั่นน่ะเข้ามาเกาะดินน่ะแล้วก็ออกอ่ะ
หรือว่าดินตรงนี้เหมาะเอาไปทำรัง แต่มันกระจายไปคนละรังไม่ได้ไปทางเดียวกันนะ
ดูดูจะมีตัวเดินเข้าไปไหม มีตัวเดินเข้าไป
มีตัวเข้าไปแต่มันเข้าไปไม่ลึกมั้งนะ
ไม่น่าลึกหรอก
นั่น
แต่ว่าโอ้โห
เดิน
ติดลูกหลังด้วยแฉลงนะ
ต้องเชิงแรง ข้างล่างดินเหนียวนะเนอะ นี่ครับพามาดูต่อหลุมต่อหัวเสือนะครับไม่รู้ต่อหลุมหรือต่อหัวเสือมันมาเอาดินหรือมันมาทำรังในโพรงก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ยังเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยว ต้องให้ พี่ผานโทนนะครับใส่ชุดไปนั่งมองอยู่ใกล้ๆลงเข้าไปอยู่ในรูนะครับ <laughs> ถึงจะเห็นนะครับว่ามันทำรังหรือว่ามันมาเอาดินเฉยๆนะครับ นี่ครับเต็มรูเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ก็ท้าทายจัดเลยนะครับมานั่งอยู่ปากรูนะครับ เหมือนเหมือนเห็นแมลงวันนะครับไม่ใช่เหมือนไม่ไม่คิดว่าเป็นต่อนะครับ <laughs> ดูตัวตัวกับเท่านิ้วก้อยเลยนะครับผม ดูครับชะล่าใจไม่ได้นะครับเนี่ยทำเป็นนั่งเนี่ยเดี๋ยวบินบินวนสำรวจสำรวจนะครับเดี๋ยวต้องถอยก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาดู วิธีเอาอีกทีนะครับดูสำรวจดูนะครับว่า มันจะทำรังหรือว่ายังไงครับผม
เป็นออกตรงนี้
ครับ หลังจากที่ว่าดูต่อหลุมเมื่อกี้นะครับ ผ่านโทนก็จัดอีกแล้ว มาดูตัวไว้เมื่อเช้านะครับพอดีมาตามต่อแล้วเจอตัวผึ้งกินดอกไม้ก็เลย ตามแป๊บเดียวเจอเลยครับผมนี่ครับ นี่ ตรงมือผมเลยครับดำๆเล็กๆนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยรังใหญ่มากพานโทนผมว่าแล้ว <laughs> ทำมือแบบนี้ใหญ่มาก <laughs> ประจำครับ ให้ไอ้หนุ่มผึ้งเล็กจัดการนะครับผม
อ๋อให้หลังใหญ่ได้ไงอ่ะเดี๋ยวไม่สมตัว
<laughs> ดูครับ <laughs> ดูชมหน้า <laughs> ดูคุย
ให้หลังใหญ่ได้ยังไงเดี๋ยวไม่สมตัวนี่ลองนอนนี่
เออ ดูดูดูท่าดูท่าดู
โอ้
<laughs> เออ เนี่ยครับแต่ว่าก็ยังดีครับอยากให้น้องได้จัดได้มีคลิปให้วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม ครับเดี๋ยวไปชมกันที่หลังเลยนะครับผม
เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ
นี่ครับ ดอกสะอึกครับผม ที่ว่าผึ้งมากินนะครับผมดอกสีเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ ผึ้งกำลังกินถนัดเลยครับผมกำลังชอบเลยครับกำลังบานนะครับ นี่ครับ นี่ครับผึ้งกินจากต้นนี้ครับที่ผ่านโทนดูตำแหน่งไว้นะครับผม แล้วก็บินโค้งไปนี่ครับมันบินไปถึงนี้แล้วมันก็ไปโค้งแล้วก็บินเข้าช่องนี้นะครับ แล้วก็โค้ง อยู่ตรงนี้ครับ ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ครับ ครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม ก็จะได้มุมนี้นะครับผม
นี่แล้วครับอาเอส โอ้น้ำหวานปิดตา โอ้ย ปิดไหม หรือว่าแป๊บ
น้ำหวาน
สวยครับ
นิดนิด
สวยครับ หวานรวบนะครับแต่มองไม่ค่อยเห็น
อึ๊บ
ชัดครับ ต่อดอกสะอึก
อึ๊บโอ้โห
หวานเกือบลามคอนะครับเพื่อนๆ
ยืนไม่ถนัดนะครับผม รู้สึกต้องไปนั่งบนคอนซะแล้วนะครับ
นั่งมาพอคาดที่การนั่นแล้ว
โอ้โห โอ้บังกล้องอีก
วางกล้อง โน่นหวางมันบนหัวเองแหละ นั่นแหละเออวางนั่นแหละ ไม่ลนไปไหนหรอก แค่นั้นก็ท่วมแย่
โอ้ ควันท่วมเลยครับ โอ้
<laughs> หายใจออกเปล่า
ไม่ออกแสบคอ
เห็นบอกเห็นตาย
โอ้ ผึ้งไม่เมาทนไม่ไหวนะครับคนยังเมาเลยครับผม
ใจนะครับ อย่างเลยครับ เดียวก็ไม่ปาดออกนางคอมไปช่วยหยิบ ปาดหลังออกไปแล้ว
โอ้โห ได้เลยครับแผ่นสวยๆ
ร้อยครับ
โอ้โห ถุง หาถุง โอ้โห นี่ก็ถุงใหม่นะครับผมใส่กระเป๋าเพื่อความสะดวกครับ
ควันท่วม <laughs> คลิปมองไม่ชัดเลยนะครับเพื่อน หลมนิ่งด้วยครับ วันนี้ มาน้ำนะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าฝันมันท่วม ภาพเลยออกมาไม่ค่อยสวยครับ โอ้น้ำน้อยได้ไหมขวดหนึ่ง
โหครับ ขวดขวดสปอนเซอร์นะครับเอ้ยขวดกระทิงแดงนะครับ
ยังดีครับ
สีสวยนะครับสีดอกสะอึกเลยนะครับผมเหลืองอลามเลยครับ
มันต้องอย่างนั้นกินดอกสะอึกมันต้องดอกสะอึกอยู่แล้วแหละ ใกล้ๆนะ เพราะว่าตรงนี้มันมีฝัน มานั่งใกล้ๆฝันก่อน ก็ปฏิบัติการเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับผมแผ่นสวยๆนะครับแวบ
สวยเลย จริงๆเลย
ดูสิครับดูสีเหลืองอลามเลยครับผมดอกสะอึกเลยครับผม
ว่าสวยนะครับ
ครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับผม เอ้ย ไม่เมาเลย คนยังเมาเลยมาตอมหน้า ครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยครับผม เออ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ ไม่ไหวครับ บินโฉบอยู่กันหน้า ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ